ครับ ก็เทปนี้อาจจะเป็นเทปที่ทำให้คริสเตียนจำนวนมากตกใจนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้า มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยทำไม เราถูกสอนแบบไม่เข้าใจพระเจ้ามาตลอดหลายสิบปีเลยนะครับ สิ่งนี้ก็คือว่า คำศัพท์ที่คริสเตียนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยก็คือการกลับใจใหม่ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้พอ อ่านบทความนี้เป็นโพสต์สั้นๆนะ จะทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ โอะอะ หมายความว่าไงคำว่า repentance ที่แปลว่ากลับใจใหม่เนี่ยไม่มีในต้นฉบับ ของไบเบิลที่แท้จริง ผมอ่านแล้วผมงงมาก แต่ว่าพอไปอ่านลึกๆแล้วเนี่ย นี่มันเป็นการเขาเรียกอะไรนะ revolution อีกระดับที่ลึกลงไปอีกนะ ซึ่งเกิดจากการค้นคว้าแล้วความรู้ ที่เป็นวิชาการในการเปิดเผยสำแดงนะครับ ก็ คืออย่างนี้เวลาเราถูกสอนในคริสตจักรว่าให้กลับใจใหม่จากบาปนู่นนี่นั่นอะไรลักษณะนั้นอ่ะเรามักจะถูก ตอกย้ำในลักษณะของการชี้นำว่าเราเป็นคนบาป เรา ต้องเลิกทำบาป เราต้องไปสำรวจบาปว่าไปทำบาปอะไรมาในแต่ละวันในแต่ละเดือนแต่ละชั่วโมงอะไรลักษณะนั้น แล้วเราก็สารภาพบาปกับพระเจ้าเนี่ยคือ concept ที่เราถูกสอนในคริสตจักร โดยทั่วไปนะครับ ซึ่ง ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับม่านบางๆที่เราไม่เข้าใจนะครับ พอทำอย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมาไปเรื่อยๆ ชีวิตคริสเตียนก็เลยไม่เกิดผล เพราะเข้าใจคำนิยามของคำว่า repentance หรือคำว่ากลับใจใหม่ ผิดไปคนละ ทิศทาง 180 องศา อะไรลักษณะนั้นนะครับ เพราะว่าการแปลว่า repentance จากภาษาต้นฉบับมันเป็นการแปลที่ไม่ work เป็นการแปลที่ poor translation นะครับ แล้วหมายความว่าไง ก็เดี๋ยวมาดูบทความนะครับ คือโดยต้นฉบับ ภาษากรีกเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า repentance แบบลักษณะที่คริสเตียนส่วนใหญ่ถูกสอนนะครับ เขาบอกว่าคำว่า คริสเตียนผู้นี้เขาเขียนบทความสั้นๆนะ แต่ว่าผมว่าค่อนข้างดีนะเขาบอกว่าคำว่า word ที่แปลว่า repentance ที่แปลว่ากลับใจใหม่เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่มีคำคำนี้ในต้นฉบับของ Bible Original นะครับ เพราะคำว่า repentance หรือว่าคำว่ากลับใจใหม่เนี่ยมันถูก ผลิตขึ้นมา ในลักษณะของระบบศาสนาตั้งแต่ ช่วงที่เรา สมัยก่อนที่คริสเตียนเนี่ยเปลี่ยน จากการใช้ ภาษากรีกที่เป็นภาษาต้นฉบับของไบเบิลนะฮะก็มีการเปลี่ยนถ่ายมาจะปรับมาเป็นภาษาละตินนะฮะแล้วก็ คือยุคของคริสตจักรที่เริ่มต้นในยุโรปที่เป็นการแพร่ขยายเนี่ยดูเหมือนว่า ไบเบิลเนี่ยจะถูกใช้ใน ภาษาที่ไม่ใช่ต้นฉบับนั่นคือภาษาละตินนะครับ แล้วเขาบอกว่าภาษานี้เนี่ยก็คือเหมือนกับ มีคำว่า repentance เนี่ยถูกผลิตขึ้นมาในลักษณะที่เป็น ภาพรวมใหญ่ๆของระบบศาสนานะครับซึ่งตัวนี้ เป็นการใช้ความรู้สึกผิดเพื่อที่จะเอาเงินมาจาก ผู้เชื่อในพระเจ้า อะไรลักษณะคือมันเหมือนกับว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย การเชนภาษาจากต้นฉบับเป็นภาษาอื่นเนี่ยโอกาสที่เราจะสูญเสียความเข้าใจที่ถูกต้องในภาษา original เนี่ย มันก็เป็นไปได้เหมือนกับ ถ้าพูดไปก็เหมือนกับสมัยตอนเด็กๆที่เราเล่นเกมบอกต่อคำอ่ะที่แบบสมมุติ เรามีเด็ก10คนเราบอกเหมือนกับการต้องการจากคนที่1ไปจบคนที่10เนี่ย โอกาสเพี้ยนของ ความเข้าใจความหมายเนี่ยจะมีสูงมากนะครับก็คล้ายกันจากการที่เราแปลไบเบิลจากภาษาต้นฉบับมาภาษาละตินแล้วก็จากละตินมาภาษาเยอรมันจากภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษจากภาษาอังกฤษมาภาษาไทยเนี่ยโอกาสที่จะ error ทางความเข้าใจเนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่จะ มีฮะ อะไรลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กลุ่มคริสเตียนที่เขา เจาะลึกเข้าไปในความเข้าใจเรื่อง Hyper Grace เนี่ย ผมสังเกตว่าทุกคนเนี่ย จะเจาะเข้าไปที่ Original ของต้นฉบับภาษากรีกหรืออาราเมอิกหรือฮีบรูนะฮะซึ่งตรงนี้คริสเตียนทั่วไปทำไม่ได้อยู่แล้วแต่โดยปัจจุบันเนี่ยที่มีระบบของโซเชียลมีเดียของการ ความรู้ที่มัน worldwide จากระบบ Google Search อะไรลักษณะนั้นเนี่ยทำให้คริสเตียนทั่วไปสามารถที่จะเข้าถึงความรู้ในลักษณะนี้ได้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยหนังสือหรือความรู้พวกนี้มักจะมาจากภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่า ต้นทางของความเชื่อคริสเตียนมาจากประเทศโซนยุโรปโซนอเมริกาที่เขาเชื่อพระเจ้ามา 2,000 ปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่คริสเตียนไทยเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงลักษณะนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าคำว่ากลับใจใหม่เนี่ย พอเปลี่ยน การแปลงภาษาออกมาเป็นละตินเนี่ยก็ เหมือนกับ รู้สึกว่าเขาบอกว่ามาจากคำว่า penance นะครับ penance แล้วเขาก็เพิ่มคำว่า re เข้าไปนะครับกลายเป็นเหมือนกับ พอคำว่า repentance ที่ใช้ที่แปลว่ากลับใจใหม่มันกลายเป็นการเพิ่ม จิตสำนึกของคนบาปหรือจิตสำนึกบาปมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอถูกย้ำคำว่า repentance หรือว่าคำว่ากลับใจใหม่เนี่ย ความหมายที่มันได้รับเนี่ยมันเหมือนกับerror ไปนะครับ สิ่งนี้เนี่ยต้นฉบับจริงๆไม่มีคำว่า repentance นะครับแต่ต้นฉบับจริงๆของภาษา กรีกเนี่ยเขาจะใช้คำว่า metanoia นะครับ metanoia เนี่ย มาจากคำว่า metanoia meta together with and now smile ก็คือความหมายของคำว่า metanoia กับคำว่า repentance เนี่ยความหมายมันคนละทิศทางกันเลยนะฮะ ซึ่งคำคำนี้มาจากพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่55ข้อที่8ถึง11นะครับมันเป็นคำศัพท์ที่เคลียร์มากว่า คำว่ากลับใจใหม่เนี่ยมันควรจะแปลว่าการ co-know with God ก็คือการมีความรู้ร่วมกับพระเจ้า สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นการที่เราเปลี่ยนความคิดจิตใจ ให้เข้าสอดคล้องกับความคิดของผู้สร้างหรือพระผู้สร้างหรือพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกๆ ครั้งที่เราอ่านคำว่า repentance ที่แปลว่ากลับใจใหม่เนี่ยจริงๆแล้วควรจะแทนคำว่า repentance หรือกลับใจใหม่ด้วยคำว่า มีความรู้ร่วมกับพระเจ้าหรือคิดในสิ่งที่พระเจ้าคิดเกี่ยวกับตัวเรา ที่พระองค์ทรงกระทำให้สำเร็จแล้วในพระเยซูคริสต์ ก็คือพระเยซูเนี่ยทรงเป็นหัวใจของพระเจ้าที่ทำให้กับฉัน ก็คือว่า ทีนี้เวลาเราเจอคำว่า <coughs> repentance หรือกลับใจใหม่ จริงๆ ถ้าจะให้ถูกต้องก็คือการสารภาพความชอบธรรมของพระเจ้านั่นเอง ก็คือหมายความว่า แทนที่เราจะคิดถึงเรื่องบาปว่าเป็นนี้ไปทำบาปอะไรมา หรือว่าสำรวจบาปในแต่ละวัน เช้าสายบ่ายเย็นสารภาพบาปวันละวันเล่าอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะใคร่ครวญหรือคิดถึง กิจการซึ่งพระเจ้าทรงกระทำให้เราแล้วในพระเยซูคริสต์นั่นคือเรื่องความชอบธรรม การเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า การที่เรา เหมือนกับถูกตรึงถูกฝังและถูกชุบให้เป็นขึ้นมา และนั่งในสถานร่วมกับพระคริสต์ก็คือเราคิดแต่เรื่องการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เจ้าในแต่ละวัน วิธีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่สุดก็คือการเอาพระคำของพระเจ้ามาสารภาพ เพราะการกลับใจใหม่ก็คือเมตตาก็คือการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทำกับเราสำเร็จแล้วในพันธสัญญาใหม่ วิธีการนอกจากการคิดในหัวก็คือการเอาพระคำที่เป็น สิ่งที่พระเยซูทำสำเร็จแล้ว วิธีการนี้ก็คือไปคัดจดหมายฝาก13ฉบับ ที่เป็นข้อพระคัมภีร์เกี่ยวกับ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเราสำเร็จแล้วบนไม้กางเขน เช่น เราอาจจะเอาคำนี้มาพูดทุกวันเป็น อย่างนี้เขาเรียกว่า repentance ที่แท้จริงนะครับ ก็คือ เพราะลูกทั้งหลายอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วลูกจึงเป็นผู้ทุกถูกสร้างขึ้นใหม่สิ่งสมัยเก่าๆก็ล่วงไปนี่เนี่ยกลายทุกสิ่งกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น นี่คือแทนที่จะสารภาพบาปให้สารภาพ สิ่งที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้านี่คือการกลับใจใหม่ที่ถูกต้องตามพันธสัญญาใหม่นะครับ ไม่ใช่การเอาบาปไปสารภาพ แต่เป็นการเอาความชอบธรรมที่พระเจ้าทำให้กับเรา จบเสร็จหมดแล้วเอามาสารภาพ ซึ่งนี่เป็น concept ที่แตกต่างกันสุดขั้วระหว่าง ความคิดแบบ ไม่เข้าใจพันธสัญญาใหม่นะครับ แล้วใช้คำ repentance ที่แบบไม่เข้าใจนิยามของมันที่แท้จริงนะครับ คือคำว่า co-know คือการมีความรู้ร่วมกับพระเจ้า เหมือนกับถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปอ่านไบเบิลฉบับที่เป็นการแปลในลักษณะของ inclusionism หรือการแปลที่เป็นลักษณะของ Union Life เนี่ย เขาจะใช้คำว่า co เนี่ยบ่อยมาก co-know co-resurrection co high co ที่แปลว่าร่วมอ่ะเหมือนกับ เป็นหนึ่งเดียวอะไรลักษณะแต่เราจะไม่เห็นการแปลลักษณะนี้ใน ไบเบิลที่เป็นการแปลฉบับรุ่นเก่าๆนะครับคำว่า co เนี่ยไม่มีเลยแต่ฉบับรุ่นใหม่ๆที่ลึกลงไปเนี่ยเขาจะใช้คำว่า co แปลว่ามีส่วนร่วม หรือบางทีเนี่ยถ้าการกลับใจใหม่ก็คือการใคร่ครวญว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าพระเจ้าอยู่ในเราเราอยู่ในพระเจ้า เราเป็น partaker of divine nature อะไรลักษณะนั้นเอามาพูดบ่อยๆเนี่ยก็คือการกลับใจใหม่ที่แท้จริงนะครับสิ่งนี้เนี่ย เป็นเรื่องเส้นผมที่ เหมือนจะบังภูเขาเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความรู้ คือการเดินในพระคุณของพระเจ้าเนี่ย เราไม่สามารถเดินด้วย emotional หรืออารมณ์หรือนิมิตหรือ คือหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าการเดินกับพระเจ้าที่ รูปแบบ charismatic ทั้งหลายเนี่ยมักจะเดินด้วยความว่านิมิตคำว่า ซาบซึ้งและร้องไห้ในการนมัสการอะไรลักษณะนั้นนะฮะแต่ว่าเอาโดยจริงๆโดยประสบการณ์ที่เดินกับพระเจ้ามา20น่าจะ25ปีแล้วในปีนี้ ผมพบว่าคริสเตียนที่เดินในลักษณะนั้นเนี่ย ดูเหมือนจะเกิดผลในคริสตจักรนะแต่พอไปดูชีวิตหลังจากนั้นผลลัพธ์ ที่ออกมาในบางครั้งเนี่ยชีวิตเขาก็ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการทำมาหากินสักเท่าไหร่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงสักเท่าไหร่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการที่จะมีชีวิตที่ด้วยสันติสุขตลอดเวลานะฮะเพราะว่าถูกย้ำจิตสำนึกของคนบาปตลอดเวลาสันติสุขมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะแต่เมื่อเราย้ำเตือนกับจิตสำนึกของเราว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมของเจ้าในพระเยซูคริสต์ อะไรลักษณะนั้นเนี่ยมันทำให้เรามีจิตสำนึกของสันติสุขจิตสำนึกของความชอบธรรมนะครับนี่คือการกลับใจใหม่อย่างแท้จริงที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นนะครับค่อนข้างอาจจะเป็นความรู้ค่อนข้างที่จะใหม่พอสมควรสำหรับคริสเตียนที่ไม่เคยศึกษาเรื่อง Hyper Grace Reticular Grace หรือว่า Union Life หรือว่าการเป็นเดียวกับพระเจ้าอะไรลักษณะนั้นนะฮะมันค่อนข้างที่จะลึกนะครับก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยการเดินกับพระเจ้าด้วยพระคุณระดับลึกซึ้งเนี่ย ไม่ใช่การเดินด้วยความมโนไม่ใช่การเดินด้วย emotional ไม่ใช่การเดินด้วยความไม่รู้แต่เป็นการเดินด้วย understanding และ knowledge ก็คือความเข้าใจและความรู้สองสิ่งนี้ ขาดไม่ได้ในการเดินกับพระเจ้าด้วย knowledge and understanding นะฮะ พอเราเข้าใจเรื่องพระคุณแล้วเนี่ยพอผมกลับไปอ่านไบเบิลใน สุภาษิต พระธรรมสุภาษิตที่กษัตริย์โซโลมอนเขียนจะมีคำว่า understanding หรือคำว่าเข้าใจเนี่ยเยอะมากนะครับสิ่งนี้เป็นเรื่องของ understanding คือความเข้าใจ knowing คือความรู้ acknowledge คือความตระหนักรู้ consciousness คือจิตสำนึกสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปฟังคำสอนที่เป็น พระคุณเนี่ย เขาจะมีพวกนี้เยอะ มีคำว่า consciousness คำว่า union life คำว่า vibration frequency synchronization คือมันจะค่อนข้างเป็นศัพท์ที่ดูเหมือนเป็นศัพท์สูงนะ แต่ว่าเป็นศัพท์ที่ถ้าเราเข้าใจความหมายเนี่ยมันจะเก็ตแล้วมันเปิดโลกเรามากนะครับ อันนี้ เขาก็มี คอมเมนต์บอกว่าคุณเนี่ยกำลัง เหมือนกับ เปิดเผยสำแดงอะไรลักษณะนั้นนะ นี่เขาบอกว่า ผมเนี่ย รักษาการกลับใจใหม่ ในคอนเซปต์ของระบบศาสนาแบบคริสเตียนมานานแต่ผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะ จริงแท้เช่นนั้นแหละ เขาบอกว่า เหมือนกับ อัตลักษณ์ authentic เนี่ยก็คือความเหมือนอัตลักษณ์หรือเหมือนกับว่าเป็น เอกลักษณ์ที่แท้จริงของพวกเราต้นกำเนิดของพวกเรานี่ก็คืออยู่ในพระคริสต์เป็นเอกลักษณ์ที่แท้จริง ขอให้ความจริงของการที่เราเป็นในพระคริสต์เนี่ยจงกลายเป็นเส้นทางของการที่เราเห็นตัวเราเอง <coughs> ว้าวนี่ยอดเยี่ยมมากเลย <coughs> เขาบอกว่า การอาจารย์ดอนคิลลี่เขาบอกว่าการกลับใจใหม่ใดๆก็ตามที่มาจากผลของความรู้สึกผิดการกล่าวโทษฟ้องผิดความกลัวการควบคุมทางอารมณ์ นั้นไม่ได้สร้างผลิตผลที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงจิตใจมันเป็นสิ่งที่เกิดผลในระยะสั้นๆแต่การเปิดเผยสำแดงของความดีงามของพระบิดาเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถผลิตการเปลี่ยนแปลงของจิตใจและมีความมั่นคง ในชีวิตคริสเตียนได้ดีที่สุด ความหมายประมาณนี้อาจจะแปลไม่ตรงเป๊ะ 100% นะครับ ดังนั้นแล้ว <coughs> เดี๋ยวนี้คุณจะรู้ว่าทำไม คนมากมายที่ไปเหมือนกับก้มกราบหรือว่าคุกเข่าที่คริสตจักรนะฮะ แล้วก็เหมือนกับร้องไห้หรืออะไรลักษณะนั้นเนี่ย <coughs> พวกเขาเนี่ยไม่มีการเปิดเผยสำแดงความดีงามของพระบิดาเจ้าแต่เขาเข้าใจถึงแค่ว่าการจะถูกเผา ในนรกตลอดไปถ้าการกลับใจใหม่ ด้วยน้ำตาเนี่ยไม่ได้ รับการ เขาเรียกอะไรนะรับการ perception หรือว่าการที่แบบรับรู้ที่แท้จริงเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกระทำที่ ผิดๆผมอาจจะแปลไม่ค่อยดีนะแต่โดยความรวมก็คือว่า ศัพท์คำว่า repentance เนี่ยเป็นศัพท์ที่ถูกย้ำในชีวิตคริสเตียนค่อนข้างเยอะแต่ เป็นการ ไม่เข้าใจนิยามของคำว่า repentance ที่มาจาก original word ที่แท้จริงนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า อยากทำเทปลักษณะนี้ออกมานะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะฉันคิดว่า นี่คือการตื่นขึ้นที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำ โดย อะไรเนี่ย เหมือนกับความเข้าใจเนี้ยมันถูกตื่นขึ้นโดยการ ที่อาจจะถูกแนะนำโดยคุณโจนาธานเอ็ดเวิร์ด ฉันประหลาดใจว่าผู้คนมากมายเนี่ยเขาอธิษฐานแล้วก็เหมือนกับ ถอยหลังอะ แล้วเขาก็ยังเป็นผู้เชื่อ เหมือนกับ การไม่เข้าใจของศัพท์คำว่า Repentance เนี่ยมันทำให้เราใกล้ชิดพระเจ้าค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่เขาบอกว่าอะไรเนี่ย บอกว่าลูกชายคนเล็กสุดของผมเนี่ยถูกเตะออกมาจากคริสตจักรเพราะผู้นำรู้สึกว่าการกลับใจของเขาเนี่ยมันไม่จริงใจมากเพียงพอ บัดนี้ลูกชายของผมเป็นอิสระ แล้วจากระบบ ที่มันเหมือนกับ บัญญัติพันธสัญญาเก่าอะไรลักษณะนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวขอจบเทปเท่านี้แล้วกันครับอันนี้ให้